สวัสดีครับเอ่อผมปุ๊นะครับ วันนี้ก็ได้มี inbox ของผู้เดือดร้อนนะครับ ที่ต้องการถุงยังชีพ เดี๋ยวทางผมอ่ะพอดีน้องคนนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ตั้งร้านเดี๋ยวผมจะขับพาเอาถุงยังชีพไปให้น้องเขานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเข้าไป
ฮัลโหล
สวัสดีครับ ผมปุ๊นะครับ
ค่ะ
คุณนิด
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวผมนำถุงยังชีพไปมอบให้คุณนิดนะครับ
ค่ะ
แล้วผมคงต้องรบกวนคุณนิดเนี่ยเอาไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะครับ ที่ติดเชื้อโควิดด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณนิดเอ่ออยู่ตรงอินทปัตซอยเก้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เข้าไปแล้วยังไงเอ่ย
เออพี่เข้ามาประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยประมาณเกือบเกือบสองร้อยเมตรอะค่ะ
ครับ สองร้อยเมตร
ถ้าพี่ถามคนแถวนั้นก็ได้ค่ะว่าคอนโดมีทรัพย์อยู่ตรงไหน
อ๋ออยู่คอนโดมีทรัพย์ตึกอะไรครับ
ตึกบีไปตึกซีถ้านับจากเลี้ยวซ้ายเข้าไปแล้วอยู่ฝั่งขวามือนะคะนับจากฝั่งขวามือตั้งแต่ทางเข้าอะ
อ๋อมีทรัพย์
ตึกที่สาม
มีทรัพย์ตึกสี่นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมถึงแล้วเดี๋ยวผมโทรหานะ
อ๋อเดี๋ยวตอนเนี้ยหนูว่ามาทำงานแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูให้แม่มนอะเขาเขามารับของแทนก็ได้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นหนูจะได้เอาไปวางให้แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปที่เพจให้ค่ะ
โอเค ได้ครับ ได้ครับ
เปล่าข้างในนี้หรือเปล่า ผมถามให้ไหม
พี่ครับ เอ่อ ตึกมีทรัพย์อยู่ตรงไหนอะครับ อยู่ข้างใน ขอบคุณครับ
เราไม่รู้เราต้องถามนะครับเพราะทางอยู่ที่ปาก
จริงๆแล้วมันก็ แถวบ้านเราแท้ๆแล้วเนาะ
อ่าฮะ
แต่เราไม่เคยมา
แต่เราไม่คุ้น <laughs> โอ้ดูสภาพเลยครับพี่
อันนี้ก็เขาร้องขอมานะครับ
น่าจะ
ว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในตึก แล้วก็ไม่สามารถออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ เราเลยต้องนำถุงยังชีพมาให้เขาบรรเทาทุกข์อาจจะช่วยได้ไม่เยอะ แต่เรารู้สึกว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อเราต้องช่วยกันนะครับ สวัสดีครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมฝาก ยังชีพนี้ไว้ให้กับ คุณนิดด้วยนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมฝาก คือไหวไหม นะยังไงก็รักษาสุขภาพนะครับ ครับครับครับ ก็ อย่างที่เรารู้กันนะครับ ชั่วโมงนี้ก็ค่อนข้างเดือดร้อนกันเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครได้ ก็เอื้อเฟื้อนะครับ